สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็กลับมาอยู่กันในเกม GTA SAN ONLINE นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ FiveM นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับในเซิร์ฟนี้ และก็มีระบบอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มีระบบไมค์ด้วยนะ สังเกตดีๆนะไมค์มันก็จะแบบว่าเป็นรูปตัวการ์ตูนนะเมื่อเข้าเซิร์ฟมานะครับผม ในจุดแรกนะครับที่เราจะเจอนะครับคือ Job Center นะครับกดคุยดู อันนี้คือกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับ กดดูเลยกดคุยนะฮะกดปุ่มนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะชี้ลูกศรให้นะครับว่ากดปุ่มไหนนะครับ เราวิ่งมาฝั่งขวานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดรับของเด็กใหม่นะครับ ก็กดคุยไปนะครับ กดคุยไปฮะฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นเช็คราคาของนะครับ กดคุยครับ นี่ครับผมเช็คราคาขายสินค้าเวลา 3 ทุ่ม 6 นาทีอัปเดตนะครับทุก 1 ชั่วโมงนะครับจะมีการอัปเดตนะครับราคาสินค้านะครับ
สองครับ
ถ้าใครที่ดาวน์โหลดเซิร์ฟนี้ไปเล่นนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็เช็คกันเอาเองนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ แล้วก็มีอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆให้ดูกันก่อนนะครับ ตรงนี้ครับจะเจอผู้คนเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนที่คุณผู้ชมเข้ามานะครับ จะเจอคนเยอะแยะมากมายเลยครับ จุดเกิดเนี่ย ไม่รู้ว่ามาทำอะไรกันนะครับบอกไปว่าไมค์ในเซิร์ฟนี้นะครับเราไม่สามารถเปิดได้นะครับ ถ้าเราเวลไม่ถึง10สังเกตดีๆนะครับว่าผมเลเวล1เนี่ยครับเลเวล10 เท่านั้นนะครับถึงจะเปิดไมค์ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันจะดึงให้คนนะครับอยู่ในเซิร์ฟนานขึ้นนะครับ และก็ใครที่อยากจะเปิดไมค์ได้เลยก็คือต้องเติม VIP นะครับ ส่วน VIP อะไรนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มันกดขึ้นมาไม่ได้เนี่ย มันบั๊กเนี่ย หรือจะเป็นเพราะว่ามันเปิดไม่ได้ หรือจะเป็นเพราะว่าที่ผมอัดหน้าจออยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นจุดสีแดงๆบน map นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ที่เป็นรูปตัว S นะครับ อ้าวตรงนี้พ่อค้าพเนจรนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เป็นรูปเงินนะครับ น่าจะเป็นการขายนมขวดนะครับ กดคุยดูนะฮะ กดไอคอนรูปไอคอนขึ้นมานะครับ แล้วก็กดคุยนะฮะพ่อค้าพเนจรนะครับ เราก็กดคุยไปนะฮะกดคุยไม่ได้เอาเดินทะลุเฉยเลย อันนี้ไงกดได้แล้วเน็ตรายครั้ง 10 อัน อ๋อ อันนี้เป็นน่าจะเป็นซื้อที่ซื้อน้ำอาหารนะครับ แล้วก็พวกโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการเช็คว่าอันดับใครนะครับที่รวยที่สุดในโลกนะครับ ในโลกของ GTA เนี่ยนะครับ ก็ในเซิร์ฟเนี่ยแหละ พูดอะไรไปออกทะเลแล้ว ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นที่อัปเดตรายชื่อรางวัลนะครับ สำหรับการเล่นกิจกรรมนะครับ ก็จะมีชื่อรางวัลขึ้นมานะครับ หรือว่า เมื่อเราเปิดอะไรได้ในเซิร์ฟนะครับ มันจะโชว์ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมากดดูกันเอาเองนะครับพ่อค้าเถื่อนอะไรวะเนี่ย กดคุยดูดิ อันนี้คือขายกล่องสมบัติ โอ้โห น่าจะได้อยู่ เฮ้ย ช่างตีอาวุธทุกคน นี่ครับ ปีนเข้าไปเลยไม่ต้องเข้าหรอกทางประตูอะ อันนี้คืออะไรเนี่ยมันขยับพูดอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ยอ่ะลองกดคุยดูฮะกดไม่ได้ครับคุณต้องมีเวลถึง3นะครับถึงจะกดคุยได้นะครับโต๊ะ craft อาวุธลืมบอกไปนะครับว่ามีการ craft อาวุธด้วยนะครับในเซิร์ฟนี้นะครับก็ถือว่าเฟี้ยวมากเลยครับอันนี้คือตู้ล็อกเกอร์สาธารณะเราอันนี้น่าจะเป็นที่ให้ปล้นหรือว่าอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะหรือว่าจะเป็นที่เก็บอาวุธเก็บอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันเองนะครับว่าแถวนี้ว่ามันมีอะไรมั่งนะครับก็ผมเพิ่งเข้ามานะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมั่งนะครับการทำงานนะครับพับ GPS เลยฮะหรือว่าท่านผู้ชมจะกดที่ปุ่มโทรศัพท์เห็นป่ะท่านผู้ชมที่อยู่ตรงกลางจอนะครับแต่ว่าอยู่ข้างล่างนะครับที่เป็นรูปไอคอนนะครับกดที่ปุ่มโทรศัพท์ขึ้นมานะครับแล้วก็กดไปที่แอปนะครับกดตกลงจะมี GPS ขึ้นมานะฮะนี่ฮะจุด GPS ค้นหาจุดทำงานแล้วก็ GPS นะครับแปรรูปขายสถานที่นะฮะ ก็ลองกดหาดูกันเองนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟ FiveM นะครับส่วนใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปวิดีโอหน้ากันแล้วกันนะครับใครที่อยากจะฝากเซิร์ฟนะครับก็สามารถพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้นะครับโอเคครับก็ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
Il m'a dit où j'ai rejoint elle. Elle m'en bat les reins, je suis dans la route. Il avait mis copine.